สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟกับเรื่องราวของ งานนะคะ หลังสงกรานต์ศาสตร์ความหลอนคนมีของนะคะของนั้นมีดีก็ที่งานนะคะ 80% ของคนเรานะคะถ้างานมีก็มีความสุขนะคะแม้จะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาขอให้มีงานค่ะ สุขมาเยือนเลยค่ะ หยุดแคร์คนอื่นมากไปกลับมาชาร์จพลังใจพลังกายให้มีความสุขกับการทำงานนะคะเป็นตำราที่อาจารย์ยุ้ยอ่านแล้วมาแบ่งปันค่ะ ช่างมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้วค่ะมาสนุกกับงานค่ะ กรรมอาชีพของชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะตัวแทนของงานชาวสิงห์ก็คือ ดาวศุกร์กัมมะมีดาวฤตยูความผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงไปนะปุบปับนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ นำมาซึ่งงานเปลี่ยนนะคะ งาน และเพื่อนการค้าการเดินทางการสื่อสารการเดินทางค่ะดาวศุกร์ศุกร์นั้นก็พบกับดาวอังคาร คู่มิตรรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการลงทุนนะคะ ศุกร์พบกับดาวพุธ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบางานเยอะเลยนะคะกับการเดินทางการค้านะพุธก็คือลาภและการเงินนะงานเยอะเงินก็แยะค่ะ ศุกร์พบกับดาวราหูนะคะ ราหูนั่นก็คือปัตตนิหุ้นส่วนการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่ายมีปัญหาบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ การเดินทางไกลค่ะงานนี้ได้เดินทางไกลด้วย การติดต่อนะคะ มรณะมรดกตกทอดเดินทางไกล แล้วก็การลงทุนนี้นำมาให้รุ่งเรืองค่ะ งานการสังคมเดินทางค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ งานค่ะกัมมะ มีของอะไรบ้างนะคะ เดินทางไกลค่ะ ตะลุยไปข้างหน้านะคะ ในวัยหนุ่มสาวนะคะทะยานไปเรี่ยวแรง ขยันนะคะแต่ก็ต้อง ใช้ ความเก่งสามารถวางแผนด้วยนะคะอันนี้คือดาวพุธค่ะ พุธกับอังคารและปุตตะดาวพุธการเงินลาภผลค่ะแล้วก็เป็นดาวอังคารรุ่งเรืองเดินทางไกล มีโอกาสได้ สร้างธุรกิจ ความมั่นคงของตนเองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะเฉลียวฉลาดในการวางแผนการค้านะคะ งานนี้มีเสน่ห์นะคะ กับ คนทั้งใกล้และไกลวางแผนเป็นคนเก่งค่ะเฉลียวฉลาด ปุตตะก็คือการลงทุนด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถนะการลงทุนนี้ มีอีกฝ่ายเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยกับการเดินทางเจรจาการค้าค่ะ คนมีเสน่ห์นะคะ ชนะคนอื่นเงินแสนชนะใจตนจึงแท้แน่นอนกว่าค่ะ มีอีกฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง กับการงาน โอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะรู้คุณค่ากับการทะยานมุ่งมั่นไปนะคะ งานนี้ มีความมั่นคง กับการเงินโอกาสเป็นเศรษฐีเศรษฐีนี้ก็ระมัดระวัง นะ เงินที่หามานี่แหละค่ะนะ The Moon มี บริวาร นะงานตนเองนะคะสุข พบกับดาวอังคารลาภที่ได้มาการเงินสุข พบกับดาวพุธ พบกับดาวอังคาร ตัวเองค่ะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร สุขพบกับราหู มีเรื่องราวเก่าๆด้วยค่ะมองไปบนฟากฟ้าเมฆลอยค่อยเคลื่อนก็ผ่านเลยไปค่ะให้กำลังใจตนเองนะคะ สิ่งเก่าๆรกรุงรังก็จัดสิ้นไปค่ะอันนี้ก็มีสมาธิจิตสร้างบุญบารมีต่อไป สวดมนต์อุทิศบุญกุศลนะกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทาง บ้านเลือกคนคนเลือกท่านด้วยนะคะ ก็มีโอกาสได้ วิริยะอุตสาหะการเงินดีแต่ก็ระวัง มีเจ้าหนี้ ตามติดนะ ระวังคนที่มีเบื้องหลังนะคะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ค่ะ อันนี้เราก็ไปต่อที่ เพื่อนบ้านนะคะ มีของไหม อันนี้มีของนะคะแต่ก็ระมัดระวังคนเขาเล่นของใส่นะคะ อย่าไป กินอะไร หยิบจับแตะต้องอะไรผิดที่ผิดทางผิดคนนะคะนี่เป็นความเชื่อค่ะ ไปสถานที่แปลกถิ่นคนแปลกหน้าแปลกปลอมให้ ระมัดระวังนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องผลประโยชน์ค่ะ อันนี้ก็ไป ที่เพื่อนบ้านนะคะ คนที่เข้ามาค่ะ คนนี้เขาก็เป็น ผู้มีประสบการณ์ความแน่นอนของชีวิตไม่มีนะคะมีประสบการณ์มาแล้ว เป็นคนแปลกหน้านะคะ อันนี้ดาวมฤตยูแล้วก็มรณะ อีกฝ่ายหนึ่งคนแปลกหน้าคนต่างถิ่นนะคะ นะ The Death ค่ะคนต่างถิ่นนะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม การเข้ามาเกี่ยวข้องระวังจะนำปัญหามาให้นะคนนี้ และเป็นดาวมฤตยูการงานร่วมการงานอาชีพนะการเดินทางได้พบปะคนต่างถิ่นไปไกลก็ถึงต่างประเทศค่ะ คนคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ก็ให้ระมัดระวังนะเห็นไหมการเงินค่ะ มาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ค่ะ พบเจอแล้วคนนี้เขาคล่องเลยนะคะให้ระมัดระวัง